สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โซเชียลถกแซ่ดวัยรุ่นบ่นกันสนั่นโคตรเบื่อวันรวมญาติชาวเน็ตในโลกโซเชียลร่วมกันถกประเด็นคนรุ่นใหม่เบื่อวันรวมญาติโดยส่วนใหญ่ระบุว่าบทสนทนาจากญาติผู้ใหญ่มักเริ่มต้นด้วยคำถามที่ทำให้อึดอัดใจและเราเลี่ยงที่จะไม่ตอบไม่ได้บางคำถามถูกถามกลางวงญาติซึ่งสร้างความอับอายให้กับเด็กๆและคำถามที่วัยรุ่นมักจะต้องเจอและรู้สึกลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเช่นอ้วนขึ้นหรือเปล่าทำไมปล่อยตัวแบบนี้มีแฟนหรือยังเมื่อไรจะแต่งงานมีลูกเงินเดือนเท่าไหร่บางคนถึงขั้นโดนเอาไปเปรียบเทียบกับญาติพี่น้องด้วยกันเองก็มีวัยรุ่นจึงรู้สึกมีความสุขกับสิ่งเล็กๆมากกว่าเช่นกินข้าวแค่กับพ่อแม่ตายายหรือสังสรรค์กับเพื่อนยังสบายใจกว่าเพราะแต่ละคนจะพูดแต่เรื่องดีๆมีแต่ความสบายใจไม่ทำให้อึดอัดขณะที่บางส่วนไม่เห็นด้วยเพราะวันรวมญาติอาจเป็นวันที่ทำให้หัวใจอบอุ่นไม่ได้เจอกันทุกวันนานๆทีเจอบางครอบครัวก็มีเรื่องราวดีๆในชีวิตที่อยากแบ่งปันให้กำลังใจกันเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมวันรวมญาติก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มการทำงานหนักมาทั้งปีการได้เจอกันถือเป็นเรื่องที่ดีผ่อนคลาย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ